คุณผู้ชมไปดูที่ชุมพรเนี่ยเหตุการณ์นี้เมียเขาเป็นเมียต้องบอกว่าผู้ชายคนนี้มีโลก2ใบนะฮะแต่เขาอยู่กันครอบครัวที่อบอุ่นแหละเอาง่ายๆ
ค่ะ
เขามีภรรยาคนที่1กับภรรยาคนที่2คนที่เสียชีวิตเป็นภรรยาคนที่2เบื้องต้นมีปากเสียงกับตัวของสามีสามีสงสัยว่าเขาไปมีคนอื่นเขาก็เลยตีตัวออกห่างมาขออยู่บ้านเพื่อนสุดท้ายสามีบุกมาที่บ้านเอาปืนมายิงทั้งตัวเมียแล้วก็เพื่อนเมียที่อยู่นี่ เจ็บ1ตาย1ฮะคุณผู้ชมและนี่คือภาพตอนเจ้าหน้าที่แล้วก็ชาวบ้านนี่เป็นอสมนะเขาไปถึงปุ๊บไปช่วยเหลือคนที่เสียชีวิตนะคุณผู้ชมฮะ
ค่ะ
คนที่เสียชีวิตชื่อว่าคุณรัชนีหรือว่าคุณปิ่นเขาถูกผัวของเขา ยิงจนกระทั่งเสียชีวิตโดยเขามาอาศัยอยู่กับบ้านเพื่อนชื่อว่าคุณพัฒพรฮะ คุณผู้ชมลองดูผังนี้ก่อนคนก่อเหตุชื่อว่านายทองสุขทองสุขทะเลาะกับภรรยาก็คือรัชนีตามผังที่คุณผู้ชมเห็นอยู่หลังจากทะเลาะกันเสร็จปุ๊บตัวของทองสุขพยายามจะมาของ้อคืนดีแต่รัชนีไม่คืนดีก็เลยขอมาอยู่ที่บ้านของพัดพร เห็นใช่ไหมฮะตามผังหมายเลข2หลังจากนั้นทองสุขก็มาง้ออยู่เรื่อยๆล่าสุดก็คือเอาปืนมาแล้วยิงเลยยิงทั้งรัชนีแล้วก็เพื่อน คนหนึ่งตายก็คือเมียเขา
ค่ะ
ในคลิปนี้เขาบอกพยายามจะช่วยปั๊มหัวใจและสุดท้ายช่วยไม่ทันฮะ
ยิงด้านล่างโรงเรียน ไม่นะไม่นานแล้วหมดสติไปแล้ว วิ่งมาถึงทางแล้วตอนนี้เขาจะเอาขึ้นรถติดไปอยู่ ใช่
คุณผู้ชมฮะ แล้วเนี่ยฮะลูกเขาพอหลังทราบเรื่องปุ๊บไปกอดศพคุณแม่นี่คือลูกชายนะ คุณผู้ชมล่าสุดต้องแจ้งผู้ชมทราบก็คือตัวของทองสุขเองตัดสินใจเข้ามอบตัวหลังจากที่ก่อเหตุเมื่อวานนี้วันนี้ผู้สื่อข่าวของเราเดินทางไปพูดคุยกับลูกใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ลูกชายของคนที่สูญเสียก็คือคุณสำรวยคุณสำรวยบอกว่าพ่อเลี้ยงคนนี้เป็นคนขี้หึงมากๆ
ใช่แล้วก็ระแวงแม่ว่าจะมีคนอื่นแต่ว่าทางด้านลูกชายคุณสำรวยยืนยันบอกว่าแม่ไม่เคยนอกใจหรือว่าไปมีคนอื่นแบบที่ทางพ่อเลี้ยงสงสัยนะคะทุกครั้งที่เลิกรากันไปแม่ก็ใจอ่อนคือเขาทะเลาะกันมาก่อนหน้านี้บ่อยครั้งแล้วก็เลิกกันแต่พอเขาพ่อเลี้ยงมาง้อเนี่ยก็คืนดีด้วยตลอดใจอ่อนตลอดเนี่ยนะคะแถมทะเลาะกันทุกครั้งแม่เขาถูกทำร้ายร่างกายตลอดทุกครั้งแต่ก็ทนมาโดยตลอดค่ะทุกครั้งเนี่ยที่ลูกชายคุณสำรวยบอกเห็นแม่ถูกทำร้ายเนี่ยต้องหักห้ามใจจริงๆไม่ชอบพฤติกรรมพ่อเลี้ยงที่ทำร้ายแม่แบบนี้หรอกแต่ว่าสุดท้ายอโหสิกรรมให้กับพ่อเลี้ยงที่ยิงแม่ตนจนเสียชีวิตนะเพราะว่าคุณสำรวยบอกถ้าแค้นไปก็เอาชีวิตแม่กลับคืนมาไม่ได้แต่สงสารแม่เพราะที่ผ่านมาถูกกระทำโดยตลอดค่ะ
แกคิดเอง
เหตุการณ์แบบเนี้ยก่อนหน้านี้คุณแม่เคยถูกทำร้ายร่างกายไหมคะ
ก็มีครับ ไม่ใช่ว่าบางครั้งนะบ่อยครั้ง
ทางคุณแม่กับพ่อเลี้ยงเราคบหาดูใจกันมากี่ปีแล้วคะ
แต่ ก็ หลายปีครับแล้วก็เลิกกันหลายครั้งแล้วครับ ตอนนี้ผมก็ไม่อะไรมากมายผมก็อโหสิกรรมให้เขา ปล่อยให้เขาใช้กรรมนะครับ
ค่ะ คือทางพ่อเลี้ยงเป็นคนนิสัยใจคอยังไงบ้างคะ
ก็ คนคิดมากนะครับ ผมคิดน้อยใจผม คิดมาก
ทั้งหมดที่เกิดขึ้นคือเขาคิดเองเออเองไหมคะ
ก็ครับผมแกคิด
คุณผู้ชมฮะแล้วอีกคนหนึ่งที่วันนี้อยู่ในเหตุการณ์ด้วยเราไปเจอกับคุณประสานคุณประสานเองเนี่ยเป็นสามีของคุณพัดพรก็คือคนเจ็บเจ้าของบ้านนั่นแหละวันนี้คุณประสานเล่าให้ฟังบอกว่าก่อนที่จะเกิดเหตุจริงๆแล้วเนี่ยตัวของทองสุขเคยมาที่บ้านเขาหลายครั้งแล้วมาตามง้อขอคืนดีตัวภรรยาเขาเห็นบอกมา5
ใช่ค่ะ
ครั้งติดๆกันมาแต่ละครั้งไม่ได้มีเรื่องอะไรหรอกวะเหมือนมาประมาณว่าลักษณะคือมาถามหาปืนบ้างมาคุยกันเรื่องบอกเรื่องไม่จบมาของง้อคืนดีมาแป๊บๆแล้วไปอ่ะบางทีจะไปสวนแวะมาแล้วบอกเดี๋ยวจะไปสวนนะคือก็งงว่าจะมาบอกทำไมแต่ที่ผ่านมายังไม่เคยลงไม้ลงมือแต่รู้ว่าทองสุขพยายามจะมาง้อภรรยากลับบ้านแต่ภรรยาไม่ยอมกลับวันที่เกิดเหตุตอนนั้นเห็นว่าทองสุขบุกเข้ามาแล้วเดินตามหลังผมมานี่แหละก็งงอยู่เหมือนกันว่าเขาตามมาได้ยังไงได้ยินเสียงสุดท้ายก็คือคุณรัชนีภรรยาของมือปืนตะโกนบอกว่าเฮ้ยเฮ้ยทองสุขมันเข้ามาได้ยังไงผมหันไปอีกทีนึงได้ยินเสียงปืนดังขึ้นพร้อมกับทองสุขกำลังเอาปืนยิงอยู่
อืม ค่ะ
เห็นว่าตัวคุณรัชนีถูกกระสุนปืนเข้าที่ขมับ1นัดเข้าที่หน้าอกอีก1นัดหน้าท้องอีก2นัดแล้วก็จมกองเลือดอยู่ตรงนั้นส่วนภรรยาของผมก็คือคุณพัดพรพยายามจะเข้าไปแย่งปืนแต่สุดท้ายปืนมันลั่นแล้วก็โดนขาเมียผมก็เลยเจ็บไปด้วย
ค่ะ
เขาอยู่ข้างหลังผม มาถึงเขายิงอย่างเดียว ยิงอย่างเดียวเลยครับ ตอนนั้นจิตใจผม อ่อนยุบวาบเลย ที่เรามีความคิดว่าเราจะไปทำสวนของเรานะ ตอนนี้แฟนผมเขาบอกว่า พี่เน ช่วย ยับยั้งเขาไว้มั่งช่วยกันเขาไว้มั่งอะนะผมก็เลยไปประคองกอดเขา แต่เขาหันหน้ามามองผม ผมก็เลยยกมือขึ้น ขออ้อนวอนเขาว่าอย่าทำเลยครับอย่ายิงเขาเลยอย่ายิงป้าปิ่นเลย ปล่อยเขาเถอะครับพอเถอะครับ จากนั้นเขาก็หันหน้าไปทางอื่น เขาก็ยิงต่อ เขาก็ยิงอย่างเดียวเลยใช่ไหมครับ จนไปถูกแฟนผมครับผมที่ถูกขาเขานะครับ เขาเอาจากภรรยาเขาครับผม แต่ช่วงนั้น แฟนผมเขาก็ปกป้องเพื่อนแกเนาะ เข้าไปคับประคอง แต่ตอนนั้นเขาก็ยิงอย่างเดียวเขายิงอย่างเดียวไม่รู้ว่าถูกใครมั่งไม่รู้นะเขาชิดนะ แต่ยิง
คุณผู้ชมฮะเรื่องนี้คนร้ายถูกจับเพราะว่าเขาเดินทางไปมอบตัวแต่ก็ก่อเหตุยิงเมียตัวเองจนกระทั่งตายหวังจะไปง้อจบฮะ
ค่ะ